ครับผมเองเป็นคนที่ชอบวิชาภาษาไทยมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ เพราะฉะนั้นคำศัพท์ต่างๆอะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ยก็จะพยายามศึกษาและก็ค้นคว้า โดยเฉพาะงานที่ทำอยู่เนี่ยก็เป็นงานเกี่ยวกับการใช้ภาษาให้อย่างถูกต้อง คือปัจจุบันอ่านข่าวอยู่ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เป็นอ่านข่าวภาคบังคับ 7 นาฬิกาอย่างเงี้ย คำทุกคำรอเรือรอลิงควบกล้ำเนี่ยก็จะต้องใช้ให้อย่างถูกต้องนะครับเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆด้วย ในปี 2565 ผมได้รับเกียรติจากกระทรวงวัฒนธรรม คัดเลือกให้เป็นผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่น ก็เป็นความภาคภูมิใจครับสำหรับตัวเองสำหรับองค์กรคือกรมประชาสัมพันธ์ และก็สำหรับครอบครัวด้วย ได้รับโล่พร้อมเข็มเกียรติบัตรต่างๆ เกิดความรู้สึกว่าภูมิใจครับการที่เราศึกษาค้นคว้ามาตั้งแต่เด็กๆมาถึงณวันนี้เราถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว เรา ก็ทำให้มีความรู้สึก อิ่มเอิบ ในการที่เราจะ สร้าง น้องๆให้มา รับฟังรับรู้กับเรานะครับที่จะใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องต่อไป อยากฝากไปทางสื่อมวลชนสักนิดหนึ่งนะครับว่าในบางครั้งเนี่ยผมดูข่าวเองเนี่ยอยากจะให้พี่ๆสื่อมวลชนใช้ภาษาไทยให้อย่างถูกต้องด้วยคำอย่างเช่น อากาศเย็นลงเนี่ยก็ควรจะบอกว่าอากาศเย็นลงไม่ใช่เย็นขึ้น นะครับใช้ภาษาไทยควรจะใช้ให้ถูกรอเรือรอลิงคำควบกล้ำต่างๆใช้ให้ถูกวรรคตอนต่างๆสำคัญมากโดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยก็มี การใช้ราชาศัพท์เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับอย่างเช่นไปการออกไปถ่ายทอดนอกสถานที่พระราชพิธีต่างๆเนี่ยก็จะต้องมีคำราชาศัพท์ใช้ให้ถูกต้องเหมาะสมด้วย ฝากไปยังน้องๆเองด้วยนะครับอยากให้น้องๆเนี่ยเรามีภาษาไทยของเราใช้เอง700กว่าปีแล้วกำลังจะเข้า800แล้วก็อยากให้น้องๆเนี่ย ศึกษาค้นคว้าภาษาไทยของเราใช้ให้อย่างถูกต้องครับคำไหนไม่ถูกเราก็ใช้ให้ถูกรอเรือกระดกลิ้นนิดนึงลอลิงไม่ต้องกระดกคำควบกล้ำต่างๆนะครับกลมเกลียวก็มีลอลิงเข้ามาผสมเข้าไปไม่ใช่กลมเกลียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราควรจะใช้ให้ถูกต้องเหมาะสมเพื่อที่จะเป็น น้องๆเนี่ยแหละจะเป็นผู้ที่อนุรักษ์และก็การใช้ภาษาไทยของเราเนี่ยให้อย่างถูกต้องเหมาะสมต่อไปในอนาคตเพื่อที่ภาษาของเราเนี่ยจะได้อยู่คู่บ้านคู่เมืองคู่ประเทศไทยของเราตลอดไปครับ